ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มคิดไม่ออกค่ะ ก็สำหรับกลุ่มของเราก็ได้เลือกหัวข้อเป็น Freshy Friend SWU ค่ะ Freshy Friend SWU คืออะไรนะคะ ก็คือ เอ ไอ Chatbot ที่จะช่วยนิสิตปีหนึ่งในการที่จะช่วยตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในมหาลัย ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การกิน หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วๆไปค่ะ ก็คือ เอ ไอ Chatbot ของเราเนี่ยจะช่วยตอบคำถามน้องๆ เปรียบเสมือนเป็นไกด์ของมหาลัยของเรานั่นเองค่ะสำหรับการสาธิตการใช้ SWU Freshy Friend นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มด้วยการสวัสดีค่ะ หลังจากนั้นเราจะพิมพ์คำว่า help เพื่อที่น้องจะได้เอ่อเพิ่มคำตัวอย่างคำถามออกมาค่ะ เราเลือกพิมพ์ไปที่คำนวณเกรด ซึ่งหลังจากนั้นเราก็ต้องพิมพ์เกรดที่เราต้องการแล้วก็หน่วยกิตอะค่ะ เอ ไอ ก็จะแสดงเกรดที่เป็นเกรดเฉลี่ยออกมาให้ ต่อไปนะคะจะเป็นคำถามทั่วไป สามารถถามคำถามทั่วไปที่เกี่ยวกับมหาลัยไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารสถานที่หรือว่ากฎระเบียบต่างๆของมหาลัยหรือว่าเป็นคำถามทั่วไปก็ได้ค่ะ
ซึ่ง Designing เอ ไอ ของพวกเรานะคะ ก็มีกันทั้งหมด สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือปัญหาค่ะ ปัญหาของพวกเราที่พวกเราพบนะคะ ก็คือนักศึกษาปีหนึ่งที่มีคำถามค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าควรที่จะถามใครค่ะ
การเตรียม Data ของเรานั้น ใช้วิธีการเตรียมโดยอิงมาจากคำถามที่ว่า นักศึกษาที่กำลังจะเข้าเรียนมหาลัยครั้งแรก เขาจะมีคำถามอะไรบ้าง โดยทางเราแบ่งออกมาเป็น ห้า หมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเตรียมคำถาม นั่นคือหมวดทั่วไป การเรียน กฎระเบียบ อาหาร และสถานที่ โดยจัดเตรียมไว้ในรูปแบบ Google Sheets เพื่อใช้ในการ train โมดูลต่อไป การ train โมดูลเราเลือกใช้ Dialogflow เพื่อ train โมดูลด้วยคำถามหลากหลายรูปแบบให้รองรับกับคำถามของ User ที่จะพูดคุยมากับ เอ ไอ Chatbot ของเรา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของโค้ดที่เอาไว้ train โมเดลค่ะ โดยภาษาที่เราใช้นะคะก็จะเป็น JavaScript ค่ะ ในการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะคะ โดยจะมีการกำหนดเลขพอร์ตเพื่อที่จะรับคำขอจาก เอช ที ที พี มานะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อกับ Dialogflow เนี่ย เราจะเชื่อมต่อด้วย ยู อาร์ แอล Webhook ค่ะ ที่ถูกสร้างโดย local tunnel นะคะ แล้วจะใช้ตัวช่วยหนึ่งก็คือ พี เอ็ม สอง ซึ่งจะเป็นตัวช่วยทำให้โค้ดเนี่ยสามารถทำงานได้แม้ว่าตัว โปรแกรมเขียนโค้ดนะคะจะถูกปิดไปแล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะในแชทบอทของเราเนี่ยก็จะสามารถคำนวณเกรดเฉลี่ยได้ค่ะ
Testing หลังจากเราทำ เอ ไอ Chatbot เสร็จแล้วนั้น ขั้นตอนต่อมาคือการทดสอบประสิทธิภาพว่าเกิดปัญหาขึ้นไหม ซึ่งหลังจากการ test ครั้งแรกเราพบปัญหาที่ว่าคำถามเกินจากที่ได้ train ไว้ จึงมีการแก้ไขเพื่อรองรับคำถามให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ